6 ผู้หญิงตัวสูงที่สุดในโลกที่คุณจะต้องอึ้ง จะสูงแค่ไหนไปดูกัน ฮอลลี่เบิร์ดสูงเกินปุยมุย กับสาวสวยสูงปรี๊ดจากนิวยอร์กที่ชื่อฮอลลี่เบิร์ดคนนี้เธอมาพร้อมกับขาที่เรียวยาวถึง 125 เซนติเมตรรวมความสูงทั้งตัวถึง 194 เซนติเมตรเลยทีเดียว ด้วยความที่เธอมีความสูงขนาดนี้มันจึงสร้างความรำคาญใจในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถโดยสารสาธารณะ การเลือกซื้อเสื้อผ้า รวมถึงเรื่องของความรักที่เธอไม่สามารถหาคู่เดทที่เหมาะสมกับเธอได้ เพราะหนุ่มๆเหล่านั้นน่ะตัวเตี้ยกว่าเธอหมดเลย เชส เคนเนดี นางแบบสาวจาก LA ที่ชื่อเชส เคนเนดีคนนี้เธอเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ขายาวที่สุดในอเมริกา โดยวัดจากสะโพกถึงส้นเท้า ขาของเธอจะมีความยาวถึง 129 เซนติเมตร รวมความสูงทั้งตัวถึง 196 เซนติเมตรทีเดียว และด้วยรูปร่างที่นับว่าหายากจากคนอื่นๆ ก็ทำให้เธอกลายเป็น rare item ที่คนในวงการนางแบบต่างแย่งตัวกันอีกด้วย เกิดมาสูงขนาดนี้ทำบุญด้วยอะไรล่ะเนี่ย แคโรไลน์ อาเธอร์ เธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่ขายาวที่สุดในออสเตรเลียด้วยสถิติถึง 131 เซนติเมตรทีเดียว ด้วยความสูงขนาดนี้ทำให้แม่เลี้ยงต้องตัดชุดให้เธอโดยเฉพาะ รวมถึงสามีต้องออกแบบห้องต่างๆภายในบ้านให้มีเพดานที่สูงขึ้นไปอีก และแม้ว่าความสูงจะทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจ แต่เธอกลับชอบที่จะโดดเด่น อีกทั้งครอบครัวยังคอยสนับสนุนเธอเป็นอย่างดีอีกด้วย สเวตลาน่า พันคลาโตวาเธอคนนี้มาพร้อมกับขาเรียวยาวที่สุดถึง 130 เซนติเมตร จนถูกบันทึกให้เป็นผู้หญิงที่ขายาวที่สุดในโลกประจำปี 2009 เลยทีเดียว โดยในสมัยเรียน เธอเคยเล่นบาสเกตบอลให้กับมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย และได้รับการบันทึกแต้มสูงสุด โดยที่ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้อีกด้วย ทั้งนี้สเวตลาน่ากล่าวว่า เธอรู้สึกภาคภูมิใจในความสูงของตัวเองมาก และก็หวังลึกๆว่าจะไม่มีใครสามารถทำลายสถิติของเธอได้นะ แคโรไลน์ เวลส์ ย้ายมาฝั่งยุโรปกันบ้าง กับผู้หญิงที่สูงที่สุดในเยอรมนีที่มาพร้อมกับความสูง 203 เซนติเมตรเลยทีเดียว โดยเธอมีชื่อว่าแคโรไลน์ เวลส์ เธอมีภาวะ giantism ที่ทำให้ร่างกายเติบโตมากกว่าคนทั่วไป ทั้งนี้แคโรไลน์กล่าวว่าเธอเคยเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจในตัวเองมาก่อน แต่ปัจจุบันเธอเลือกที่จะภูมิใจ และบอกว่าความสูงขนาดนี้ไม่มีกันทุกคนนะจะบอกให้ อลีสโตสเธอคนนี้มาพร้อมกับความสูงถึง 203 เซนติเมตร กับอลีสโตสที่ครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็ก ความสูงเคยทำให้เธอถูกล้อเลียนจากเพื่อนๆ ว่าสูงอย่างกับก็อดซิลล่าเลยทีเดียว แต่อลีก็ไม่เก็บมาใส่ใจ เธอตัดสินใจเดินตามความฝันด้วยการทำงานในสายนางแบบ และก็มีความสุขดีกับร่างกายที่สูงใหญ่ขนาดนี้ ถึงแม้จะหาเสื้อผ้าใส่ยากหน่อยก็ตามมันนะ ถ้าคุณชอบความสูงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ